อย่าใช้ความคิดไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยมีแรงสั่นสะเทือนเนาะไม่ว่าจะคิดในทางบวกหรือทางลบหรือ คิดในที่แบบว่าความทุกข์หรือความสุขก็ตามเนาะ เรา ก็เลยเลือกที่จะคิดในเรื่องที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น คิดในเรื่องที่ทำให้เรา มีใจที่แบบว่ารู้สึกสดชื่นขึ้นเนาะแต่บางครั้งเราก็วนเวียนอยู่กับความคิดของตัวเองเอาความคิด มาทำร้ายตัวเราต่อ คือจากอดีตยังไม่พอเกิดความทุกข์ยังไม่พอตัวเรายังเอา ความทุกข์เหล่านั้นมาวนเวียนในหัวเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ่อยๆครั้งเราเป็นเพื่อนๆ บางทีมันวางไม่ลงอะเนาะ คือมันวางไม่ลงใจมันไม่ปล่อยวางมันก็เอาเก็บความคิดเหล่านั้นนะมาหลอกหลอนตัวเองในความคิด ที่เคยทุกข์ในอดีตอย่างเงี้ยมาหลอกหลอนตัวเอง แล้วก็มีความคิดวิตกกังวลไปล่วงหน้าอนาคตก็ไม่แน่นอนอดีตก็มาหลอกหลอน แบบเนี้ยซึ่งขาดการอยู่กับภาวะการปัจจุบัน เราก็เลยบางครั้งบอกว่า อยากจะ หลบไปที่ไหนสักแห่งโดยที่แบบว่าไม่มีผู้คนแบบอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ที่จริงยิ่งอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะเพื่อนๆ ที่จริงหลบไปไหนมันก็ไม่พ้นน่ะเพราะความคิดมันอยู่กับตัวเราความคิดความรู้สึกเนาะมันอยู่กับ ในใจเราที่เรามองไม่เห็นนะแต่มันมีแรงสั่นสะเทือนมากๆเนาะ เราก็เลยบอกว่า แม้จะวุ่นวายหรืออะไรก็ตาม วุ่นวายหรือตอนนั้นกำลัง สงบนิ่งก็ตามเนาะถ้าใจเราเลือกที่จะสงบอยู่ในใจของเราอยู่ในความรู้สึกความคิดของเราอะ เราก็จะมีความสงบไม่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรอก เนาะ วันก่อนที่เราโพสต์ ที่เราทำคลิปไปเกี่ยวกับว่าสติอะ คือคำว่าการมีสติอะไม่ใช่ทุกที่ต้องเป็นที่ที่เป็น สงบเท่านั้นแล้วก็มีความสุขเท่านั้นความทุกข์ไม่มีมาย่างกรายเลย ไม่ใช่เนาะความ ที่เรามีสติก็คือ มันเหตุการณ์ณตอนนั้นอาจจะวุ่นวายอยู่อาจจะมีความทุกข์อยู่มีความโกรธอยู่มีความวิตกกังวลอยู่แต่เรารู้ทันความคิดของตัวเรา รู้มีสติว่าตอนนั้นเรากำลังทำอะไรเรากำลังคิดอะไรเรากำลังรู้สึกอย่างไร กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอยู่หรือเรากำลังทำอยู่ณตอนนั้น มันก็เมื่อเราได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะได้ฟังคลิปหรืออะไร เราก็เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าไปฟังแรงบันดาลใจ เยอะๆจนแบบ อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ใช่จนไม่กล้าลงมือทำไม่ใช่ไม่กล้าเพื่อนๆคือไม่แต่ตัดสินใจที่จะเลือกลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อพัฒนาตัวเองอะ คือชอบเสพสื่อ เนาะชอบเสพสื่อชอบเสพแรงบันดาลใจ สุดท้ายก็ไม่ลงมือทำมัน คือบางครั้งเราก็ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจากใครก็ได้ เราก็สร้างเองก็ได้เพราะว่าบางครั้ง คือเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดแล้วความ คลิปวิดีโอเหล่านั้น ถ้าเราตั้งใจฟังและเราก็นำมาปฏิบัติมันจะเป็นประโยชน์มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆคือเราไปฟังครูเนาะครูเขาก็ชอบที่จะคือครูเขามีหน้าที่แบ่งปันอยู่แล้วเนาะหรือว่าโค้ชหรือว่าทำคลิปต่างๆที่ ดีๆเยอะแยะมากมายเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะเสพสื่อแบบไหนแล้วเราก็ไปฟังแล้วเราก็ เอามาใช้เนาะเมื่อเราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหรือเหตุการณ์ที่แบบว่า ทำให้เราไม่พอใจอะ คือเรามนุษย์เงินเดือนคนหนึ่ง แม้แต่การที่เราป่วยหรือไม่สบายวันนี้เราไม่สบาย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเมื่อวานที่แรกว่าจะไม่ทำคลิปแต่ด้วยความที่เราตั้งใจแล้วก็อยากจะฝึกตัวเองให้มีวินัย ในการทำคลิปสั้นคือ แบ่งปันเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน แต่ละวันในชีวิตประจำวันของเราอะ เป็นเหมือนบันทึกเล่มหนึ่งที่เราจะลงในคลิป YouTube เนาะ เมื่อเราจากไปหรืออะไรหรืออยู่กับเราเนี่ยมันก็ยังอยู่นะใน YouTube จนกว่าจะล่มสลายเนาะ เราก็เลยตั้งใจทำตรงนี้เมื่อวานก็ตัดสินใจที่ลงคลิปเนาะ ถึงจะมีผู้ชมหรือไม่มีผู้ชมเราก็ถือว่า เราทำสำเร็จแล้ว เรารักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ว่าเราจะทำทุกๆวันในคลิปสั้น 5-10 นาทีอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นกึ่งสร้างแรงบันดาลใจเป็นกึ่ง ที่ ฝึกตัวเองด้วยแล้วก็ แบ่งปันสิ่งนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยทุกคนบอกว่าคือไม่พร้อมว่าหลายๆคนบอกว่าไม่พร้อมแล้วกลัวตอนแรกเพื่อนๆไปดูคลิปแรกของเราได้เลย เราไม่พร้อมเรา ความรู้ไม่ได้มีเพื่อนๆไม่ได้มีว่าต้องทำคลิปตัดต่อวิดีโออะไรยังไงเรา ไม่เป็นเลยตอนนั้นเนาะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องลงอะไรรู้แต่ว่า จะต้องเหมือนสร้างแรงบันดาลใจ เนาะสร้างแรงบันดาลใจเอาจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนี่แหละ เราก็มักจะพูดแบบนี้ แล้วก็ ลงคลิปเลยวันนั้นลงคลิปทั้งๆที่ไม่พร้อมไม่อะไรไปดูได้เลยคลิปแรก เนาะแต่เราก็ ทำมาเรื่อยๆในทุกๆวันจนปีกว่า ทำปีที่แล้วเดือนกุมภา15กุมภาปีนี้ก็กุมภาพฤษภาแล้วเนี่ยปีกว่าๆแล้วปี 3-4 เดือนแล้วเนาะ มันทำให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำอะถ้าเราตั้งใจจริงๆเอาจริงเอาจังกับสิ่งไหน ถึงแม้คุณว่าคุณไม่มีเวลาคุณป่วยคุณไม่สบายถ้าคำว่าไร้วินัยก็ ไร้ผลลัพธ์ มันก็ไม่เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันก็ย่ำอยู่ที่เดิมคืออยากจะทำแต่ อ้างหาข้ออ้างให้กับตัวเองว่า ไม่พร้อมกลัว ตอนนั้นกลัวไหมเราก็กลัวนะ กลัวแล้วเราจะพูดเรื่องอะไรแล้วเราจะทำยังไงตัดต่อก็ไม่เป็น คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้เราสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ถ้าเรา กลัวเพียงแค่เราลงมือทำ นิดหน่อยก็ยังดีเนาะมันก็จะมีผลลัพธ์เกิดขึ้นน่ะ มันก็จะสลายความกลัวเราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าถ้าเรากลัวอะไรนะในสิ่งที่กลัวไม่ใช่กลัวบ้าบิ่นนะกลัวในสิ่งที่แบบ มันไม่กล้าแต่กลัวในสิ่งที่ดีอะเพื่อนๆคืออยากทำคลิปวิดีโออย่างเงี้ยเรากลัวไหมกลัวเนาะกลัวคนอื่นว่า พูดไม่เก่งไม่รู้มาแบ่งปันอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวคำพูดของคนอื่นแต่เรา ทำ เนาะทำทั้งๆที่กลัวทำทั้งๆที่พร้อมเขาจะพูดแบบเนี้ยขอให้เราเริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเพื่อนๆถ้าใครที่อยากจะทำคลิปยูทูบนะ ทำไปเรื่อยๆตอนนี้ขอบคุณสมาชิก ผู้ติดตาม900กว่าท่านแล้วเนาะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันเท่านี้นะคะ8นาทีกว่าแล้วขอบคุณมากๆค่ะ